การสอบการบรรเลงรวมหมู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 2 เชิญรับฟังค่ะ ทั้งหมดนั่งพับเพียบ ทั้งหมดกราบ เพลงไก่เห็นนก ไก่เห็นนก นกเห็นไก่ ไก่เห็นนก เห็นนกบินไป มาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว หนูมาลีมีลูกแมวเมียว มันดูคล้ายสำลี แต่ครั้ง เก่าก็ดู เต่ากับงูหากินในนา เต่าโตไว ใหญ่ในนา ผักปลูกปลาหากินพออยู่ ไข่ตัวเล็กตัวใหญ่ ชวนกันไปคุ้ยเขี่ยหากิน บางก็วิ่ง บางก็กิน ชิงกันกินจนตัวมันใหญ่
ขอบคุณค่ะ ทั้งหมดนั่งพับเพียบ ทั้งหมดกราบ